สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาเจอกันกับเหมยในคลิปวิดีโอนี้นะคะคือเหมยไม่ได้ทำวิดีโอมาเป็นเดือนแล้วนะทุกคนไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเนื่องจากว่าเออเราก็ทำงานนั่นแหละงานหลักของเราก็ทำงานที่นี่นะคะแล้วก็ เป็นสิวเออช่วงที่แล้วอ่ะเป็นสิวหนักมากสิวแบบสิวผดอันนี้มันเป็นสิวอักเสบที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ขึ้นตามนี้เป็นสิวผดทั้งสิวผดสิวอุดตันนะคะหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สิวเหมยขึ้นที่ผ่านมาก็คือหนึ่งอากาศร้อนนะคะเหงื่อออกเยอะแล้วก็สองใส่ มาสก์ปิดปากอยู่ตลอดเวลานะคะก็เลยทำให้สิวขึ้นทำให้ไม่อยากถ่ายคลิปเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยสิวเรามันเยอะไปเราไม่อยากให้แบบหน้าเรามีสิวแล้วก็มาออกกล้องอะไรขนาดนั้นนะคะแต่วันนี้นะคะไม่ออกไม่ได้แล้วสิวก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะเพราะว่าเหมยมีเคล็ดลับนะคะว่าเออทำยังไงสิวถึงหายนะก็เดี๋ยวจะมาพูดกันในคลิปต่อไปนะคะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเหมยมารีวิวเซรั่มเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นเซรั่มไฮยานะคะของกิฟเฟอรีนค่ะกิฟเฟอรีนไฮยา Intensive Whitening Pre Serum นะคะอันนี้เป็นเซรั่มที่อั้มเลือก <laughs> ไม่ได้ใช้ตามพี่อ้ำนะตอนแรกแต่ว่าเห็นเอ่อเอ่อ beauty blogger นะคะคนอื่นที่เขาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นของที่แบบถูกแล้วก็ดีเนี่ยขวดเนี้ยราคาแค่หกร้อยบาทนะคะเหมยซื้อมาสองขวดนะอ่ะเดี๋ยวต้องพูดก่อนนะคะว่ามันเป็นเซรั่มไฮยาลูรอนนะคะคือไฮยาลูรอนในบ้านเราเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากเท่าที่เราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในแบบพวก beauty blogger เขารีวิวนะแต่ว่าราคามันก็ต่างกันนะคะเรารับได้แค่ไหนนะคะแล้วก็ของกิฟเฟอรีนเนี่ยราคาแค่หกร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็เขาบอกว่าใช้แล้วดีคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นของถูกและดีนะคะเราก็เลยแบบเออตัดสินใจสั่งมาลองดูนะคะขวดแค่หกร้อยบาทเองอะเราว่ามันไม่แพงนะหนึ่งขวดนะคะขนาดยี่สิบเจ็ดมิลลิลิตร นะส่วนสรรพคุณคร่าวๆของเขานะคะเดี๋ยวเหมือนจะอ่านให้ฟังเนาะว่ามันเอออะไรยังไงนะคะ ก็ เป็นพรีเซรั่มนะคะตัวนี้นะก็เป็นสูตรเข้มข้นเนื้อบางเบานะคะ ใช้บำรุงก่อนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนาะ มีไฮยาลูรอนนะคะบริสุทธิ์จากประเทศเยอรมนีนะคะแล้วก็มี flower extract นะคะทรงคุณค่าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มี caviar lime extract จากประเทศออสเตรเลียนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูสดใส เปล่งปลั่งดูกระชับนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันริ้วรอยนะคะชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะก็ประมาณว่าให้ผิวมันอิ่มมันฟูมันแบบมันดูสดใสขึ้นนะคะก็เลยซื้อมาลองดูนะคะขวดนี้นะคะเป็นขวดแรกที่เหมยเปิดใช้ใช้ไปสิบสี่วันก็ประมาณสองอาทิตย์ที่จริงไม่ใช่สิบสี่วันประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วแหละประมาณเกือบยี่สิบวันแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะคะเซรั่มมันเป็นยังไงเนื้อเซรั่มน่ะไม่ได้เป็นเซรั่มใสขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่ เนื้อเซรั่มจะเป็นแบบ ไม่ได้ใสแต่ว่าก็เป็นแบบออกเหลืองๆนิดนึงแล้วก็ไม่ได้เหลวนะที่แรกเหมยคิดว่ามันจะเหลวแต่ว่ามันไม่ได้เหลวเลยมันเป็นน้ำค่อนข้างที่จะเป็นน้ำอยู่นะไม่ได้เป็นแบบเซรั่มไฮยาที่แบบเหนียวเหนียวข้นๆแบบหนึบๆขนาดนั้นนะคะนี่ เนื้อเซรั่มของเขานะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะทุกคนเนื้อเซรั่มเห็นไหมมันมีความไหลนะมันไม่ได้หนืดอะไรขนาดนั้นนะเวลาทาลงหน้านะคะก็ทาก่อนเซรั่มตัวอื่นนะคะหลังจากใช้สิบสี่วันผลลัพธ์นะคะเรื่องแรกที่เหมยเห็นได้ชัดๆเลยก็คือเรื่องของรูขุมขนนะรู้สึกว่าหน้าของเราอะเรียบเนียนมากขึ้นนะคะช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเป็นสิวใช่ไหมพอเป็นสิวปุ๊บเรารักษาสิวหัวสิวมันโผล่มามันก็กดออกมีสิวปุ๊บมันก็กดออกแล้วก็ใช้คู่กับตัวนี้คือก่อนที่จะใช้ตัวนี้ช่วงที่เป็นสิวอะคือเหมือนพักหน้าไปประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะคือไม่ใช้อะไรเลยล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าที่มันอ่อนโยนต่อผิวปกตินะคะแล้วก็ใช้โทนเนอร์เช็ดๆแค่นั้นนะคะจากนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ย สิวมันเริ่มแบบดีขึ้นมันไม่ค่อยอักเสบแล้วก็ เอออยากจะใช้อะไรที่มันแบบบำรุงหน้านะคะพอดีเราสั่งตัวนี้มาไว้แต่ยังไม่ได้ลองใช้ก็เลยเปิดใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ใช้ร่วมกับครีมเซรั่มอะไรอื่นๆที่เราเคยใช้เลยนะคะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวหลังจากเช็ดโทนเนอร์นะคะรู้สึกเลยว่าผิวเนียนขึ้นรูขุมขน กระชับขึ้นจริงๆนะคะส่วนเรื่องความกระจ่างใสอ่ะ เหมยไม่ได้สังเกตหรือว่าเห็นผลอะไรชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่า ไม่รู้อะเราใช้แล้วมันไม่ได้กระจ่างใสแต่ว่าเรื่องรูขุมขนแล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนเนี่ยคือแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันมันเห็นผลจริงๆนะคะแล้วก็มี beauty blogger คนนึงนะคะพี่ พี่สาลี่นะคะเขาก็บอกว่าเวลาเขาใช้ตัวนี้นะคะไฮยาตัวนี้ของกิฟเฟอรีนเนี่ย หน้าเขาก็เรียบเนียนขึ้นรูขุมขนดูแบบมันเรียบเนียนผิวมันมันมันเต็มดีนะคะเหมยก็คิดว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะแล้วก็เรื่องของกลิ่นนะคะไม่ได้มีกลิ่นหอมไม่หอมนะสำหรับเหมย ไม่หอมนะคะเป็นกลิ่นแบบหอมอยู่แต่ว่าหอมนิดเดียวหอมแบบอ่อนๆมากๆนะคะแล้วก็ทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าจนเกินไปนะคะตอนนอนก็ไม่ได้แบบเหนียวจนติดหมอนหรืออะไรขนาดนั้นนะคะก็ค่อนข้างที่จะซึมอยู่แล้วก็ไม่อุดตันทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะส่วนเรื่องริ้วรอยอะไรเนี่ยเหมยว่าเราต้องใช้ไปในระยะเวลาที่แบบยาวนานกว่านี้หลายขวดกว่านี้นะคะหลายเดือนกว่านี้มันถึงจะเออเห็นผลว่าเออมันทำให้หน้าเราเต่งตึงหรือว่าริ้วรอยมันดูแบบตื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหลังจากใช้สิบสี่วันนี้ก็คือเรื่องของรูขุมขนนี่ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีขึ้นผิวเนียนขึ้นเรียบเนียนแล้วก็แบบดูมันอิ่มมันฟูนะคะอันนี้ก็คือเรายังมีสิวอันนี้คือสิวอักเสบที่ขึ้นมาใหม่สองเม็ดนี้นะคะส่วนพวกสิวอุดตันหรือว่ารอยสิวเนี่ย มันมันไปตามกาลเวลาของมันนะคะเพราะว่าเราเป็นเราก็กดออกนะแล้วก็เรื่องจุดด่างดำอะไรมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากอย่างอย่างที่เหมยบอกแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องความกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำสำหรับเหมยนะคะแต่ว่าเขาเน้นเรื่องของผิวแบบ ผิวเต็ม ผิวเนียน ผิวละเอียดอย่างนี้นะคะ ใช้หมดขวดเหมือนว่าผิวเราจะต้องดีมากกว่านี้ แล้วก็มีขวดที่สองรออยู่แล้วนะคะ ดีใจมากที่ซื้อมาสองขวด อันนี้คือซื้อมาลองนะ แต่ว่าซื้อมาสองขวดเผื่อมันดีนะคะ แต่ถ้าเผื่อมันไม่ดีก็แบบใช้ขวดเดียวเลิก แล้วก็ขวดนี้ก็จะให้คนอื่นใช้อะไรอย่างนี้นะ ก็ ประทับใจนะคะว่าเออใช้แล้วดีไม่ผิดหวังเนาะเออสั่งมาจากไทยทั้งทีแล้วก็รู้สึกว่าเอยอยากจะใช้เซรั่มอะไรดีๆที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาไม่จำเป็นที่ต้องใช้แบบของแพงก็ได้เพราะว่าของแพงๆอ่ะเหมือนก็เคยซื้อมาใช้นะพวกแบบของเคาน์เตอร์แบรนด์นี้แต่ว่ามันไม่ถูกกับผิวหน้าเราก็มีนะคะก็เลยแบบเออไม่อยากจะพูดถึงมาหรอกมันแพงแต่ว่ามันใช้ไม่ดีก็มีแล้วก็รู้สึกเสียดายตังค์นะคะแต่ว่า เซรั่มตัวนี้เนี่ยคือแบบมันเป็นของถูกและดีก็ช่วยเรื่องรูขุมขนผิวเรียบเนียนทำให้ดูแบบหน้ามันเนียนมันมันมันดีอ่ะเออทุกคนตื่นมาแล้วหน้ามันเนียนแล้วมันมีความแบบพอหน้าเราเนียนปุ๊บมันมีความแบบเงาเงานะคะรู้สึกว่าผิวมันเงาอย่างเราเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าแต่ว่าวันนี้แอบเขียนคิ้วแล้วก็ปัดแก้มทาลิปนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ลงรองพื้นหรือว่าลงอะไรเลยนะคะก็คือแบบทาแป้งเด็กอะไรปกติของเราเนาะ ก็นั่นแหละเป็นเป็นเซรั่มถูกและดีที่เหมยแนะนำนะคะสำหรับใครที่กังวลเรื่องผิวหน้าแบบไม่เรียบนะคะแล้วก็แบบรูขุมขนกว้างเนี่ยเหมยแนะนำเลยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่เรียบนะคะมีรูขุมขนกว้างนะคะอยากให้ผิวเรียบเนียนดูแต่งตึงนะคะอันเนี้ยคือเห็นผลมากๆแต่ว่าสำหรับคนอื่นเหมยไม่รู้ว่าใช้แล้วจะเห็นผลหรือเปล่าแต่สำหรับเราคือมัน work มากค่ะใช้ต่อแน่นอนค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเร็วไปเร็วนะคะเพราะว่าแบตกล้องเหมยก็จะหมดแล้วนะคะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าเหมยได้ลองตัวไหนแล้วดีได้ลองตัวไหนแล้วแพ้หรือว่าเป็นยังไงเหมยก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเหมยมีเซรั่มอีกหนึ่งตัวทุกคนที่เหมยยังไม่ได้ลองแต่ว่าลองสั่งมาใช้แล้วเป็นไฮยาเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะของถูกด้วยนะคะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะเป็นเซรั่มไฮยาอีกตัวหนึ่งที่เหมยจะลองต่อจากนี้นะคะก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าใช้แล้วอะไรเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหมยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะติดตามชมกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้เหมยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ